สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ
วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 23 สิงหาปี 25 ค่ะ เรามาอัปเดตทรงกราฟตลาดหุ้นไทยบนดัชนีเซ็ต100 ภาพรวมระยะยาวกันนะคะ อย่าง Advance เนี่ยหลัง XD ขึ้นราคาก็ยังทรงๆอยู่ ซึ่งภาพรวมทรงกราฟของเขาก็ยังอยู่ในโซนแบบกรอบบนนะ ท้ายรอบโซนประมาณ 300 ต้นๆนะคะ แต่ถ้าผ่านไปได้ก็มีโอกาสที่จะมาทดสอบระดับแนวต้าน 330 บาทโซนนี้ของเรา แต่ก่อนที่จะมาเขาก็อาจจะย่อมาแตะโซน 270 บาทก่อน แต่ถ้าหลุดก็นี่แหละค่ะ 230 หลุดโซนนี้มาเมื่อไหร่มีโอกาสตั้งต้นใหม่ แต่ถ้าไปต่อเนี่ยอดีตก็บอกอยู่แล้วนะคะ ย้อนมาก่อนที่เขาจะแตกพาเนี่ยเขาก็ชะลออยู่โซนนี้นะ 300 ต้นๆ แล้วก็ย่อมาแตะถึง 230 แล้วก็พุ่งมาแตะถึงโซนนี้เลยนะคะ โซนประมาณ 340-360 บาท ในระยะยาว แล้วก็ทะลุมาถึง 500 ต้นๆ ก่อนที่จะแตกพามาเช่นนี้นะคะสำหรับ Advance เราก็จับตาดูอยู่นะว่าจะเป็นท้ายรอบแล้วกลับตัวเป็นขาลงหรือเปล่า ส่วน AEON ค่ะ ยังไปต่อไม่ได้โดนเทมาอีกนิดนึงนะคะ 103 บาท 50 สตางค์เมื่อวานนี้ ราคาก็ก่อตัวขึ้นมาแล้วนะ ในภาพรวมก็คือ 2 เดือนเนี่ยมีแท่งเขียวๆขึ้นมาแล้วนะคะ ถ้าย้อนมาในวิกฤตโควิดเนี่ยก็ถือว่าเกือบจะลงมาต้นรอบเช่นเดียวกัน ในเดือนมิถุนาปีนี้เขาลงมาแตะ 90 บาท ยังมาไม่ถึง worst case ของเราที่ 80 บาท ตอนนี้เกาะตัวขึ้นมาแล้ว แต่ยังไปไม่ถึงไหนค่ะทุกคน ได้แค่ 108 110 บาทแนวต้านของเราโซนนี้ แล้วก็ next station ถ้าจะผ่านไปได้ก็ต้องผ่านด่านเนี่ย 128 130 บาทเนี่ยกลับตัวเป็นขาขึ้นก่อนนะคะ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหวเนี่ยชะลอที่เดิม 100 ต้นๆ 90 แล้วก็ worst case ของเรา 80 บาทนะคะสำหรับ AEON เนาะ อมตะ XD จะขึ้น 26 สิงหาราคาบวกมานิดหน่อยนะคะ ดูผลประกอบการอมตะสักหน่อย ไตรมาสที่ 2 เนี่ยรายได้ลดลงตามมาด้วยค่าใช้จ่ายและก็ net profit ลดลงนะ กลมๆก็ประมาณ100 ล้านที่เราอัปเดตกันไป XD ของเขา 26 สิงหาจ่าย 10 กันยานะ ไม่ใช่ว่า XD ขึ้น 26 สิงหาแล้วเราจะได้เงินเลยนะ เราจะได้เงินอีกทีก็คือวันที่ 10 กันยาค่ะ เขาจะจ่ายวันนี้นะ payment date นะคะ แต่ถ้าใครซื้อแล้วก็ถือจนมาถึงวันที่ 26 สิงหาเนี่ยก็มีโอกาสได้รับเงินปันผลอยู่ที่ประมาณ 35 สตางค์ แต่ถ้าขายก่อนก็ไม่ได้เงินปันผลในรอบนั้นๆนะคะส่งกราฟภาพรวมของอมตะค่ะ หันหัวทิ่มลงมาตั้งแต่ในช่วงปลายปี 2024 และต้นรอบของเขาก็คือปี 2020 วิกฤตโควิดเนาะ แล้วก็วิ่งขึ้นมาเรื่อยๆเลยทำนิวไฮสูงสุด 31 บาท 2 เดือน แล้วก็โดนเทลงมาในเดือนเมษาปี 25 11 บาท 20 ค่ะ ถือว่าเกือบจะลงมาต้นรอบนอกรอบในปี 2020 และตอนนี้ก่อตัวขึ้นมาฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งก็คือปัจจุบันเนี่ยแนวต้านโซนนี้นะคะ 17 บาทเนี่ยอดีตแนวต้านเหมือนกัน ถ้าไปต่อไม่ไหว ก็บอกอยู่แล้วที่เดิมค่ะโซนประมาณ 11 บาทต้นๆ แต่ถ้าไปต่อ next station แนวต้านถัดมาอยู่ที่ประมาณ 20 บาทโซนนี้นะคะสำหรับอมตะในรอบนี้ค่ะ แล้วก็อีกด่านหนึ่งด่านวัดใจจะไปต่อหรือเปล่าก็อยู่ที่ประมาณ 22 บาทโซนนี้ละค่ะ จากอดีตที่ผ่านมาก็เคยวิ่งมาแล้ว 31 บาททำนิวไฮนิดๆนะคะสำหรับอมตะค่ะ ส่วน AOT ยังไปต่อไม่ได้สมใจปรารถนาของเรานะสำหรับ AOT เนี่ยใจเราอะอยากจะให้เขาลงมาแตะโซนนี้อีกครั้งหนึ่งโซนประมาณ 28-30 บาทเนี่ยไม่ต้องมาถึงโซนนี้ก็ได้ มาแตะอยู่ 28-30 บาท แล้วค่อยก่อตัวมาทดสอบระดับแนวต้านที่ 40-42 บาท เพื่อมาแตะโซนนี้ด่านหินด่านวัดใจ 48-50 บาทโซนนี้นะคะ จะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้หรือเปล่าก็ต้องผ่านด่านเนี้ยขึ้นไปให้ได้นะสำหรับ AOT ค่ะสำหรับ AP ค่ะ ราคาก็ยังทรงๆอยู่ 7 บาท 40 สตางค์รอบนี้ก็ลุ้นเหมือนกันนะ ถ้าเขามาแตะที่ 8 บาทแล้วไปต่อไม่ได้เนี่ย ก็มีโอกาสลงมาทดสอบระดับแนวรับของเรา 5 บาท 80 ถึง 6 บาทต้นๆ โซนนี้ ถ้ายกไฮไปไม่ได้ หลุดโซนนี้มาเมื่อไหร่ตั้งต้นใหม่ในช่วงวิกฤตโควิดนะ 3 บาทถึง 4 บาทต้นๆนะคะ แต่ถ้าจะทำโลแค่นี้แล้วไปต่อต้องผ่านด่านที่ 9 บาทโซนนี้ 10 บาทเพื่อกลับตัวเป็นขาขึ้นมาทดสอบโซน 12 บาท 80 ถึง 13 บาทอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ AP ค่ะ ส่วน Aurora 14 บาท 90 สตางค์ราคาก็ยังทรงๆนะ 3 เดือนและที่ยังอยู่ในโซนนี้ 14-15 บาท ยังไปไม่ได้ค่ะ รอลุ้นถ้ารอบนี้เป็นอดีตเหมือนอดีตที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงปลายปี 2020 เนี่ยก็มีโอกาสมาทดสอบระดับแนวรับโซนประมาณ 13 บาทต้นๆ โซนนี้ แล้วค่อยเกาะตัวขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง ด่านที่เขาจะต้องผ่านไปให้ได้ก็คือ 16 บาทโซนนี้ละค่ะ แล้วก็ base case เราให้อยู่ที่ 18 บาทโซนนี้ก่อนละกันนะคะสำหรับออโรราเนาะ ส่วนบ้านปูค่ะ 4 บาท 84 สตางค์ราคาก็ยังไปต่อไม่ได้นะ แล้วก็มาดูว่าผลประกอบการเขาเนี่ยลดลงเยอะมาก แล้วก็ทำให้เขาขาดทุนด้วยในไตรมาสที่ 2 ปีนี้นะ ปีที่แล้วเนี่ยยังได้กำไร แต่ปีนี้ขาดทุนค่ะ และทรงกราฟก็ยังไปไม่ได้ ยังอยู่ในกรอบล่างนะคะ ยังไม่ผ่านด่าน 5 บาทขึ้นมาแตะแนวต้านที่ 6 บาท แล้วไปต่อได้เลย ตอนนี้ยังปริ่มๆ หลุดโซนนี้มาเมื่อไหร่ก็พักเหนื่อยที่เดิม 4 บาท รอบนี้ถ้าไปต่อไม่ไหวก็คือ 2 บาท 50 worst case ของเราค่ะสำหรับบ้านปูในระยะยาวเนาะสำหรับ BBL หุ้นในกลุ่มแบงก์งบยังไม่อัปเดตนะคะ และก็ราคาบวกขึ้นมาอีกแล้ว 156 บาทค่ะทุกคน ไม่แน่ค่ะ รอบนี้ก็คือ best case 172 175 ผ่านไปได้เมื่อไหร่ อดีตก็บอกอยู่แล้ว โอ้โห ฉุดไม่อยู่เหมือนกันนะ ถ้าเขาจะวิ่ง 200 ต้นๆโซนนี้นะคะสำหรับ BBL แต่ถ้าไปต่อไม่ไหวแตะโซนนี้ ที่เขาจะมาพักเหนื่อยก็คือโซนปัจจุบันนี่แหละ ที่เป็นแนวต้านปัจจุบันเราจะให้เป็นแนวรับถ้ามาถึงโซนนี้นะ 172 175 เนี่ยพักอยู่โซนนี้ แล้วก็หลุดโซนนี้มาเมื่อไหร่พักที่เดิม 140 บาทต้นๆ แล้วก็เข้าแก๊ปเรา 128 130 บาทค่ะ ยินดีมากๆในรอบนี้นะคะสำหรับ BBL ส่วน BCH ค่ะ XD ก็จะขึ้น 28 สิงหาราคาชะลออยู่ ในความชะลอก็คือถือว่าโดนเทลงมาเยอะแล้วนะคะ รายได้เพิ่มขึ้นนิดหน่อยตามมาด้วยค่าใช้จ่ายทรงๆนะ ถือว่าใกล้เคียงกันเลยกับปีที่แล้วไตรมาสเดียวกัน แต่ว่า Net Profit ปีนี้ขยับเพิ่มขึ้นมาค่ะ กลมๆก็ประมาณ 100 ล้านขยับเพิ่มขึ้นมานะคะ XD จะขึ้น 28 สิงหาจ่าย 12 กันยาอยู่ที่ 15 สตางค์สำหรับครึ่งปีแรกของปี 2025 ของ BCH นี่ละค่ะ หันหัวทิ่มลงมาแล้วหลังจากที่วิ่งแรงผ่านพ้นวิกฤตโควิดมาจากราคา 10 บาทมาแตะที่ 26 บาทเนาะ แล้วก็กลับตัวเป็นขาลงมาทดสอบระดับแนวรับโซนนี้ค่ะ แนวรับสำคัญในช่วงปี 2020 เหมือนกันนะ 12-13 บาทโซนนี้นะคะ และตอนนี้ก็ยังปริ่มๆอยู่ หลุดมาเมื่อไหร่ worst case 10 บาทโซนนี้ค่ะ ตั้งต้นใหม่สำหรับ BCH แล้วก็ถ้าไปต่อ next station แนวต้านถัดมาที่จะผ่านไปให้ได้ก็คือ 16 บาทโซนนี้ขยับมานิดหน่อยอยู่ที่ประมาณ 18 บาทค่ะ แล้วก็ best case เราให้อยู่ที่ 21-22 บาทโซนนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าจะกลับตัวเป็นขาขึ้นเนาะ ส่วน BCP ค่ะ วิ่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว หลังจากที่เหมือนจะหลุดโซนนี้ลงมาแตะอยู่ที่ประมาณ 28-30 บาทนะ เดือนนี้บวกขึ้นมาแล้วนะคะ เมื่อวานนี้แต่ยังไม่ผ่านด่าน 35 บาทค่ะ ถ้าผ่านด่านนี้ขึ้นมาได้ก็คือ 38-40 บาทในระยะยาว ด่านสำคัญค่ะ ด่านวัดใจจะวิ่งมาปิดจ็อบอยู่ที่ 45-46 บาทโซนนี้ได้หรือเปล่า แต่ถ้าไปต่อไม่ไหว หลุดมาเมื่อไหร่ก็คือตั้งต้นใหม่ 25-26 บาทโซนนี้ก่อนละกันนะคะสำหรับ BCP เนาะ แล้วก็ BDMS ค่ะ 21 บาทตัวนี้ก็ยังไปต่อไม่ได้นะคะ XD ยังไม่มีการขึ้นเครื่องหมายนะ แต่ว่าผลประกอบการของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย ตามมาด้วยค่าใช้จ่ายแล้วก็ Net Profit ขยับเพิ่มขึ้นมานิดนึงเช่นเดียวกันนะคะสำหรับ BDMS ราคา 21 บาท แต่ราคาบุ๊กคือหลักหน่วย 6 บาทนะคะ ทรงกราฟของเขาก็ทรงคล้ายๆกันเลยค่ะ BCH BH BDMS กลับตัวเป็นขาลงมาพักเหนื่อยอยู่โซนนี้ค่ะ อยู่โซนประมาณ 20 บาทต้นๆเนาะ แต่ยังไม่หลุดนะ แต่ก่อนหน้านั้นมิถุนากับกรกฎาเหมือนเขาเตือนเราแล้วว่าถ้ารอบนี้ฉันไม่ผ่านด่าน 23-24 บาทขึ้นไปได้เนี่ย ก็มีโอกาสลงมาแตะแนวรับสำคัญ 20 บาทค่ะ หลุดมาเมื่อไหร่ตั้งต้นใหม่เหมือนกันในช่วงวิกฤตโควิด 15-16 บาทโซนนี้นะคะ ส่วน BH ค่ะ 180 บาทหลังจากที่โดนเทลงมาพักเหนื่อย 130 บาท เกือบจะลงมาทดสอบแนวรับ 120 บาทของเรา ตอนนี้ก่อตัวขึ้นมาแล้วนะคะ ทะลุผ่านด่าน 160 แนวต้านของเราขึ้นมาแตะ 194 บาท ใกล้จะมาแตะแนวต้านที่ 200 ด่านสำคัญของเรา อดีตที่เคยเป็นแนวรับเดิม อดีตเนี่ยเขาแตะแนวรับที่ 200 ต้นๆ แล้วพุ่งต่อ ทีเนี้ยก็คือจะให้เป็นแนวต้านด่านหินของเราก็คือ 200 บาทนี่แหละ วัดใจกันเลยว่าถ้าไปต่อก็มีโอกาสวิ่งสวยมาถึงโซนนี้ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหวลงมาที่เดิมนะคะ 160 บาทโซนนี้ 140 แล้วก็ worst case 120 บาทของเรา ไปต่อไม่ไหวแต่เรายังมีแกลบให้ลงต่อเหมือนกันนะ นี่ในช่วงวิกฤตโควิดเช่นเดียวกันสำหรับหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลค่ะ อยู่ที่ 90 บาทต้นๆนะคะสำหรับ BH เนาะส่วน BLA ค่ะ XD ก็จะขึ้นเหมือนกัน 26 สิงหา 18 บาท 50 ผลประกอบการไตรมาสที่ 2 ก็อัปเดตออกมาแล้วเนาะรายได้ลดลงแบบครึ่งต่อครึ่งเลย แต่ว่าสังเกตดู Net Profit เนี่ยขยับเพิ่มนะ จากหลักร้อยล้านขยับมาเป็น 2,100 ล้านได้ อย่างที่บอกแหละ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องไปดูไส้ในของเขานะ ว่าเป็นอย่างไรนะ ที่มาที่ไปของรายได้แล้วก็ Net Profit ค่ะ ราคาปัจจุบัน 18 บาท 50 book ก็คือ 28 บาท 25 สตางค์ ราคาปัจจุบันยังต่ำกว่า book อยู่นะ กลับตัวเป็นขาลงมาเหมือนกันนะ ก่อตัวภูเขาเล็กๆ อยู่โซนนี้ค่ะ 48 บาท หลังจากผ่านพ้นวิกฤตโควิดมา ลงมาพักเหนื่อยอีกในปี 2025 มิถุนา 14 บาทค่ะ worst case ของเราแนวรับโซนนี้ 10 บาทต้นๆ ตอนนี้เขายังชะลออยู่ในช่วงที่เขาเข้ามาในตลาดแรกๆ เนี่ยไม่แน่นะคะ ถ้าผ่านไปได้เนี่ยมีโอกาสกลับตัวเป็นขาขึ้นก็อาจจะเป็นได้ แต่ best case เราให้เท่านี้ก่อนละกัน 48 บาทค่ะ ถ้าผ่านด่านนี้ขึ้นไปได้ก็มีโอกาสวิ่งสวยเหมือนกัน ใช่ว่าอดีตไม่เคยวิ่งนะคะ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหว มาเจอแนวต้านด่านสำคัญของเรา 21 บาทโซนนี้ แล้วไปต่อไม่ได้ พักเหนื่อยที่เดิมก็คือโซนปัจจุบัน แต่ก่อนที่จะมาถึงโซนนี้นะคะ เขาก็ต้องผ่านด่าน 21 บาทโซนนี้ 25-26 บาทของเรา มาแตะโซนนี้ 30 บาทต้นๆ เพื่อวิ่งมาแตะ best case โซนนี้ให้ได้ ถ้าไปต่อไม่ไหวก็ยินดีนะ ถ้าจะลงมาแตะที่ 10 บาทต้นรอบอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ BLA BTG ยังชะลอนะคะ BTS ก็ยังอยู่โซนนี้ CBG ค่ะ 52 บาท หรือว่ารอบนี้จะหลุดนะคะ หลังจาก XD ขึ้นเนาะ 21 สิงหา 70 สตางค์นะคะ ผลประกอบการของเขาก็ถือว่ารายได้เพิ่มตามมาด้วยค่าใช้จ่าย แล้วก็ net profit เนี่ยขยับเพิ่มนะ จาก 690 ล้านมาเป็น 800 ล้านค่ะ ราคา 52 บาท ใกล้แล้วนะคะ ถ้าหลุดมาเมื่อไหร่ยินดีต้อนรับ 40 บาทต้นๆ ตั้งต้นใหม่ค่ะสำหรับ CBG ถ้ายังไม่หนำใจนะคะ ค่อยก่อตัวขึ้นไปทรงนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าผ่านไปได้ เขาจะมาทดสอบแนวต้านโซนนี้ที่เคยเป็นแนวรับเดิม 60-62 บาทค่ะ ขยับมานิดหน่อย 70-80 บาท แล้วก็อีกด่านนี้ ด่านหินด่านวัดใจ 90 บาทต้นๆ วัดใจว่าฉันจะไปต่อทรงนี้ได้หรือเปล่านะคะ เมื่อวานนี้คอมเซเว่นโดนเทนิดหน่อยนะ 25 บาท 50 สตางค์ค่ะ ภาพรวมของ Com7 ใกล้จะมาแตะแนวต้านด่านนี้แล้วนะ 28-30 บาทเนี่ย ด่านวัดใจของเราเหมือนกัน ถ้าไปต่อ next station อยู่ที่ประมาณ 34-35 แต่ถ้าไปต่อไม่ไหว อดีตก็บอกอยู่แล้ว ลงมาพักเหนื่อยที่เดิม โซนประมาณนี้ก่อนละกัน 16 บาท แล้วก็ worst case อยู่ที่ 13 บาทต้นๆค่ะ รอลุ้นเหมือนกันค่ะ เพราะว่ารอบนี้เขาฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งและ รอบแรกเนี่ยในช่วงกลางปีที่แล้ว 16 บาท 40 วิ่งมาแตะแนวต้านโซนนี้นะคะ แล้วก็ไปต่อไม่ได้ ลงมาพักเหนื่อยอีก อยู่โซนประมาณ 16 บาท รอบที่ 2 ก่อตัวขึ้นมาแล้ว 25-26 บาทค่ะ Next Station ผ่านไปได้ก็คือ 30-33 บาทนะคะสำหรับ Com7 ในรอบนี้ แล้วก็ส่วน CPO ค่ะ 45 บาทยังไปต่อไม่ได้เหมือนกันหลังจากที่โดนกระหน่ำเทลงมา 3 เดือนติดแล้วนะ ที่ยังทรงๆอยู่โซนนี้ 40-44 บาทยังไปต่อไม่ได้ รอบนี้ถ้าผ่านด่านนี้ขึ้นไปไม่ได้เพื่อมาแตะแนวต้านที่ 50-52 บาทเนี่ยนี่แหละค่ะ รอลุ้น 38-40 บาท worst case ของเราก็ไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับ CPO ในรอบนี้ค่ะ CPF ค่ะ XD จะขึ้น 29 สิงหา ราคายังปริ่มๆแนวต้านระยะสั้น 24 บาทของเรานะ รายได้ลดลงตามมาด้วยค่าใช้จ่าย แต่ว่า Net Profit เนี่ยขยับเพิ่มนะ จากหลัก 6,900 ล้านปี 24 ไตรมาสที่ 2 ปีนี้ไตรมาสเดียวกัน 10,000 ล้าน แตะ 10,000 ล้านได้เป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับ CPF ราคาปัจจุบันอยู่เท่านี้ แต่ book เขาคือ 29.40 บาทนะ ถือว่าราคาปัจจุบันเนี่ยยังต่ำกว่า book อยู่นะคะ 29 สิงหาจ่าย 12 กันยาอยู่ที่ 1 บาทต่อหุ้น ในครึ่งปีแรกของปี 2025 ถ้าย้อนอดีตไปเนี่ยยังไม่เคยจ่าย 1 บาทเลยนะคะสำหรับ CPF แต่ปีนี้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยเนาะ 1 บาทค่ะ ตอนนี้วิ่งขึ้นมาแตะแนวต้านโซนนี้ของเรา next station แนวต้านด่านหิน 25-26 บาท ด่านวัดใจจะวิ่งมาปิดจ็อบท้ายรอบ 33-35 บาทโซนนี้ได้หรือเปล่านะคะสำหรับ CPF ก็ไม่แน่เหมือนกันค่ะ ก่อนหน้านั้นก็ลงมานอกรอบแล้ว ถ้าย้อนมาในช่วงปี 2015 เนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงนะโซนประมาณ 16 บาทต้นๆนะคะ แต่ปี 2024 เนี่ยลงมาแตะแค่ 17 บาท แล้วก็ก่อตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับเดลต้าเมื่อวานนี้ก็บวกขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ค่อยๆก่อตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและ หลังจากที่ชะลออยู่โซน 140 ต้นๆมานาน Next Station Base Case ของเรา 170 บาท จะผ่านพ้นไปได้หรือเปล่าในรอบนี้ก็จับตาดูอยู่เหมือนกันนะคะ ส่วน EGCO ค่ะ 116 บาท ดูผลประกอบการของเขาที่อัปเดตออกมารายได้ทรงๆตามมาด้วยค่าใช้จ่าย แต่ว่า Net Profit เนี่ยขยับเพิ่มจาก 1,300 ล้านมาเป็น 2,100 ล้าน ราคาโดนหนักขนาดนี้ แต่ก็ยังมาไม่ใกล้เคียง book นะ book คือ 195 บาทนะคะ ราคาปัจจุบันเนี่ยยังถือว่าถูกกว่า book อยู่ ก่อนหน้านั้นยิ่งถูกค่ะทุกคน หลักประมาณ 80-90 บาทต้นๆนะคะ PBV อยู่ที่ประมาณ 0.58 เท่า XD ขึ้นวันที่ 5 กันยา จ่าย 3 บาท 25 สตางค์สำหรับครึ่งปีแรก ถือว่าเท่ากันเลยนะ เนี่ยย้อนมาในปี 2021 มาจนถึงปี 2025 ค่ะสำหรับ EGCO ทรงกราฟก็คือทรง JD ลงมาปรับฐานสุดๆอะสุดจริงๆเนี่ยก็คือต้นรอบโซนนี้ค่ะ ปี 2008 50-60 บาทโซนนี้ แต่ตอนเนี้ยกำลังจะฮึดสู้มาทดสอบระดับแนวต้านที่ 128 130 บาทโซนนี้อีกครั้งหนึ่งอดีตนะ ถ้าไปต่อก็มีโอกาสกลับตัวเป็นขาขึ้นลงมาทดสอบระดับแนวต้าน 150 160 บาทโซนนี้ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหว อดีตก็บอกอยู่แล้ว ลงมาพักโซนนี้ก่อน 80 บาท แล้วก็ worst case ของเรายินดีต้อนรับนะคะสำหรับ EGCO ในรอบนี้ถ้าจะลงมาอีกครั้งหนึ่ง ส่วน GPSC ค่ะ 37 บาท 25 สตางค์ในความโดนเทก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นมาแล้วนะ อันนี้ทุกคนอย่าลืมว่าแท่งเดือนนะคะ เขาโดนเทลงมาหนักมากในเดือนเมษา 22 บาท ตอนนี้ก่อตัวขึ้นมาแล้ว 5 เดือน แต่แนวต้านโซนนี้ค่ะ นี่โซนนี้นะ ถ้าผ่านไปได้ next station ก็คือโซนนี้ 48-50 บาท อีกด่านหนึ่ง best case เราให้เท่านี้ก่อนละกัน 55-56 บาท ที่เคยเป็นแนวรับเดิมในช่วงวิกฤตโควิดระลอก 2 ค่ะ มีโอกาสกลับตัวเป็นขาขึ้นนะ ถ้าผ่านด่านนี้ของเราขึ้นไปได้ รวมถึงต้องมีข่าวดีเข้าโมเมนตัมมา และก็ผลประกอบการดีด้วยค่ะสำหรับกราฟเมื่อวานนี้ยังชะลอนะคะ กันกุลอยู่โซนนี้ฮาน่า 24 บาท 80 สตางค์ค่ะ ภาพรวมระยะยาวของฮาน่าก็ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมา 5 เดือนเหมือนกันค่ะทุกคน หลังจากในช่วงเดือนเมษาเนี่ยลงมาทำ new low สุดๆ ก็คือ 14 บาท หลุดในช่วงวิกฤตโควิดลงมาด้วยนะ วิกฤตโควิดเนี่ยคือแค่ 18 บาท แล้วไปต่อมาถึงโซนนี้เลย 96 บาท แล้วก็โดนเทลงมาปี 2025 เนี่ย 14 บาทนะคะ ลงมาส่วนต่างก็คือ 4 บาทเลยนะ ตอนนี้กำลังจะเกาะตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่แนวรับเดิมเป๊ะๆเลยค่ะทุกคน ในปี 2015 แล้วก็ปี 2019 แนวรับเดิมเราให้เป็นแนวต้าน ด่านวัดใจเหมือนกันนะ ถ้าไปต่อ next station อยู่ที่ 33-35 บาทนี่โซนนี้ที่เคยเป็นแนวรับเดิมด้วยนะคะ ถ้าผ่านด่านนี้ขึ้นมาได้ next station best case เราให้อยู่ที่ 48-50 บาทโซนนี้ก่อนแล้วกันนะคะสำหรับฮาน่าแต่ถ้าไปต่อไม่ไหวพักเหนื่อยที่เดิมอดีตโซนนี้ 14 บาทต้นๆค่ะ มาต่อกันที่ Home Pro ค่ะ ยังเกาะอยู่โซน 7 บาทอยู่นะ หลังจากที่ประกาศงบออกมารายได้ลดตามมาด้วยค่าใช้จ่ายและก็ net profit ลดลงเหมือนกัน แต่ก็ถือว่าไม่ได้ขาดทุนนะคะ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 7 บาท แต่ book คือ1บาท91 สตางค์ถือว่าราคาปัจจุบันเนี่ยยังสูงกว่า book อยู่นะคะ แล้วก็ทรงกราฟของเขาหันหัวทิ่มลงมาค่ะ เดือนมิถุนาที่ผ่านมาลงมาแตะถึง5บาท70 ถือว่าใกล้เคียงแนวรับ worst case ของเรานะ5บาท80 ถึง 6 บาทต้นๆ นี่อดีตเราให้เท่านี้นะคะ แล้วตอนนี้ยังปริ่มๆอยู่ที่ 7 บาท ก็คือทรงนี้เลยค่ะทุกคน วัดใจถ้าไปต่อไม่ไหวที่เดิม5บาท80 ถึง 6 บาท แต่ถ้าไปต่อ next station แนวต้านถัดมาที่เคยเป็นแนวรับเดิมในช่วงวิกฤตโควิด แยกขาลงมานี่แหละโซนประมาณ 9 บาทนะคะ แล้วก็อีกด่านหนึ่งอยู่ที่ 11 บาท โซนนี้ด่านวัดใจ ฉันจะกลับตัวเป็นขาขึ้นต่อได้หรือเปล่านะคะสำหรับ Home Pro เนาะแล้วก็วันนี้ขอปิดท้ายด้วย KBank ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันให้จบนะคะ มีหลากหลายตัวเหมือนกันที่เราอยากจะอัปเดตภาพรวมก่อนที่ตลาดจะเปิดวันจันทร์นี้นะคะ KBank เนี่ย 167 บาท งบยังไม่อัปเดตแต่ราคาก็บวกขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน ยกไฮขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็แตะแนวต้านของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเดือนสิงหา 172 175 บาท Next Station ถ้าไปต่ออยู่ที่ 200 ต้นๆ โซนนี้นะคะ แล้วก็ best case 230 240 บาทค่ะ ปิดจ็อบ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหว เราก็ยินดีนะ ถ้าจะลงมาพักเหนื่อยโซนนี้ 145 แล้วก็ 130 บาทโซนนี้ยินดีมากๆ เช่นเดียวกันสำหรับหุ้นในกลุ่มแบงก์ช่วงนี้รอลุ้นงบค่ะ
และก่อนจบคลิปในวันนี้ค่ะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป EP ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ